ในป่าลึกแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ มีพื้นที่ต้องห้ามที่แม้แต่พรานเก่ายังหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ ห้วยผาแดง ชื่อที่คนเฒ่าเรียกกันว่า เขตวิชาเสือ เรื่องมันเริ่มจาก ยอดเพื่อนเราคนหนึ่งหายตัวไปในป่านั้น เขาเคยเล่าว่า อยากลองเดินลึกเข้าไป ฝึกของ จะเอาวิชามาเป็นเกราะ จะเป็นพรานเหนือพราน พวกเราห้าม แต่เขาไม่ฟัง หลังจากเขาหายไป7 วัน ผม ไอ้โสพล และลุงเคล้า พรานเฒ่าที่เคยเดินข้ามผืนป่ามาแทบทั้งชีวิต ตัดสินใจเข้าไปตามหา ลุงเคล้าไม่ใช่แค่พราน แต่เป็นผู้รู้ เขามีของ มีคาถา มีตะกรุด และน้ำมันเสือโคร่งที่ใช้เพียงยามจำเป็น คืนแรกในป่า พวกเราถูกเฝ้าดู เงาดำเคลื่อนไปในแนวไม้ ไฟในแคมป์เหมือนจะดับลงเอง ลุงเคล้าเอายัน ผ้ายันเก่าๆ ปักรอบแคมป์ และโปรยสมุนไพรผีหลงรอบวง ก่อนจะสวดเบาๆ กลางเปลวไฟ กลางดึกมันบุกมา เสียงคำรามดังลั่น เงาดำพุ่งผ่านแนวไฟ แต่สะดุดเส้นอาคม ร่างมันทรุดแต่ยังหนีทัน ครั้งแรกเราเห็นหน้าแวบหนึ่ง เสือแต่มีตาคน รุ่งเช้า เจอรอยเล็บบนต้นไม้สูงกว่า2 เมตร แถมยังมีเขี้ยวเสือถูกปักไว้กลางทาง เหมือนมันท้าทาย คืนนั้นลุงเคล้าเตรียมของ เขาทำธูปมนต์จุดตะเกียงตะไคร้ และผสมยานัตถุอาคมที่กลิ่นแรงจนป่าทั้งป่าสั่น พอตกดึกเสียงลมหายใจหนักๆมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่หลบแล้ว มันเดินเข้าแคมป์ตรงๆ ลุงเคล้าเป่ามนต์หัวใจเสือ เสือสมิงชะงัก แล้วคำรามลั่นกระโจนใส่ทันที มันพุ่งเข้าหาผม แต่ถูกตะกรุดของลุงเคล้าดีดกลับกลางอากาศ กระแทกต้นไม้เสียงดังสนั่น ไอ้โสพลยิงซ้ำเข้าที่บ่า มันร้องเสียงคนแล้วหนีเข้าป่า เราเจ็บกันเล็กน้อย แต่ลุงเคล้าหน้าซีด ของกูกันได้แค่2 ครั้ง ครั้งหน้าถ้ามันเอาจริงจะยังไม่อยู่ วันต่อมาเราตามรอยมันไป จนถึงถ้ำเสือที่ปิดด้วยผ้าสีแดงเก่า ด้านในมีรอยเลือด เส้นผม เศษเสื้อผ้า ผมหยิบเศษผ้านั้นขึ้นดู เสื้อยอดยังมีป้ายชื่อ เต็มไปด้วยคราบเลือดแห้ง ขณะที่กำลังตะลึง เสียงคำรามดังขึ้นจากด้านใน มันบุกอีกครั้ง ครั้งนี้มันเปลี่ยนไป เร็วกว่า หนักกว่า เล็บของมันมีเปลวไฟสีดำคล้ายไอวิญญาณ มันพุ่งใส่ลุงเคล้า แต่ลุงเคล้าตั้งมือทุบมนต์สกัดไว้ เสียงประทะดังปั้ง ผืนป่าแทบสั่นสะเทือน มันลากลุงเคล้าลม ผมยิงสวน ไอ้โสภณขว้างระเบิดเพลิงสมุนไพร ควันพวยพุ่งเข้าตามดวงตา เสือสมิงร้องลั่น กระโจนมั่ว ลุงเคล้าลุกขึ้น ดึงมีดพรานผูกด้ายแรง แทงเข้าใต้รักแร้มันเต็มแรง ร่างมันทรุด ควันดำลอยขึ้นจากแผล มันร้องเหมือนคน แล้วร่างนั้นก็เริ่มหดลง กรงเล็บกลายเป็นนิ้ว ขนกลายเป็นผิว เขี้ยวเสือกลายเป็นรอยยิ้มเศร้า บนพื้นคือยอด เพื่อนของเรา เขาพูดได้แค่ไม่กี่คำ ผมฝึกวิชาเสือ แต่กลับโดนมันกลืนกิน ขอโทษ เขายิ้ม แล้วสิ้นใจในอ้อมแขนของลุงเคล้า เราฝังเขาไว้หน้าถ้ำ ลุงเคล้ากล่าวบทสวด ก่อนจะเผาเครื่องรางเสือทั้งหมด ผมยังจำได้ดี เงาดวงตาของมัน แวบหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่มันคือเพื่อนเรา ผู้ที่อยากเหนือคน แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เป็นคนอีกเลย บางวิชา คนที่ฝึกต้องยอมแลกแม้แต่จิตวิญญาณ